เจ็ด อาหารบำรุงร่างกายสำหรับคนนอนดึกการนอนดึกทำให้เสียสุขภาพนอนดึกไม่ดีโทรมเร็วรู้ทั้งรู้ว่าการนอนดึกนั้นส่งผลเสียต่อสุขภาพสัญญาณเบื้องต้นอาจเริ่มจากอาการมึนหัวขอบตาคล้ำผิวพรรณไม่สดใสเป็นหวัดง่ายภูมิแพ้กำเริบทานอาหารเยอะขึ้นไปจนถึงเรื่องของระบบต่างๆภายในร่างกายที่พลอยจะรวนไปเสียหมดอย่างเช่นเรื่องระบบการย่อยอาหารระบบการเผาผลาญและการดูดซึมสารอาหารที่ทำงานได้ไม่เต็มที่รวมไปถึงฮอร์โมนบางตัวอย่างเช่นโกรทฮอร์โมนที่จะลดปริมาณการหลั่งจนส่งผลให้ร่างกายเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็วอีกด้วยเราจึงไม่แนะนำให้นอนดึกแต่บางอาชีพก็เลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องนอนดึกนี่นาจะทำอย่างไรได้ไลท์เซ็นเตอร์บล็อกมีความรู้ด้านโภชนาการที่เป็นประโยชน์สำหรับคนนอนดึกโดยเฉพาะมาฝากกันลองมาดูประโยชน์ของอาหารแนะนำแต่ละประเภทกันหนึ่งโปรตีนสีขาวอย่างเนื้อปลาอกไก่ไข่ขาวเต้าหู้โปรตีนเหล่านี้จะช่วยในเรื่องการสร้างเคมีในสมองอย่างโดพามีนเอพิเนฟรินที่จำเป็นในการบำรุงสมองของคนที่นอนดึกสองถั่วเหลืองไข่แดงร่างกายต้องการสารเคมีที่ทำงานเชื่อมโยงกันภายในสมองนั่นก็คือโคลีนซึ่งโคลีนนี้จะช่วยในเรื่องความจำช่วยป้องกันอาการความจำเสื่อมช่วยให้มีสมาธิดีขึ้นความจำดีขึ้นนอกจากนั้นในไข่แดงยังมีไบโอตินที่ช่วยบำรุงสมองและเส้นผมอีกด้วย สาม ข้าวกล้องงอกและธัญพืชต่างๆเช่นพืชตระกูลถั่วข้าวบาเล่มอนหรือลูกเดือยอาหารประเภทนี้จะมีกาบ้าสูงทำให้ตัวสื่อประสาทในสมองทำงานดีขึ้นความจำก็จะดีขึ้นด้วย สี่ ปลาสมองต้องการโอเมก้าหรือน้ำมันปลาเมนูที่มีน้ำมันปลาสูงและหาทานได้ง่ายๆก็อย่างเช่นปลาทูหรือใครอยากจะเลือกทานอาหารเสริมก็ควรเลือกที่ทำมาจากปลาทะเลสังเกตปริมาณของ ดี เอช เอ รวมถึง อี พี เอ ที่มีอยู่จริงเทียบต่อปริมาณทั้งหมดทั้งคู่ต้องมีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในหนึ่งเม็ดควรจะมีสัดส่วนปริมาณของ ดี เอช เอ อี พี เอ เป็น หนึ่ง สอง หรือ สอง สาม ที่เป็นส่วนผสมที่ออกฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ห้า ช็อกโกแลต แนะนำเป็นช็อกโกแลตดำเพราะในช็อกโกแลตจะมีส่วนผสมของสารที่ช่วยให้เลือดในสมองไม่อุดตัน หก สารสกัดจากใบแปะก๊วย เพราะใบแปะก๊วยมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดที่จะไปเลี้ยงสมอง ช่วยให้ความจำดีขึ้น และยังช่วยยับยั้งความเสื่อมของสมองได้อีกด้วย เจ็ด วิตามิน บี คุณสมบัติของวิตามิน บี คือ ช่วยในเรื่องระบบประสาท ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย และช่วยให้การดูดซึมอาหารดีขึ้น ช่วงไหนที่มีอาการง่วงง่วงมึนมึนวิตามิน บี ช่วยได้ อย่างไรก็ตาม อาหารเหล่านี้เป็นเพียงตัวช่วยที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกาย ทั้งในส่วนของสมอง และระบบประสาทให้ดีขึ้น กระนั้นการฝืนธรรมชาติย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะร่างกายของเรามีนาฬิกาธรรมชาติที่บอกการทำงานของอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายอยู่ การดูแลตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติจึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ขอขอบคุณ ข้อมูล ไลเซนเตอร์บล็อก ภาพ ไอซ์ทาร์ก ยี่สิบ ข้อดีของพริก นอกจากจะเผ็ดสะใจแล้ว ยังดีต่อสุขภาพด้วย อาหารรสจัดเป็นที่นิยมของคนไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยิ่งเผ็ดก็ยิ่งอร่อย พริกจึงกลายเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ขาดไปไม่ได้เลย เพราะถ้าไม่มีพริกก็คงจะปรุงอาหารให้จัดจ้านถึงใจกันไม่ได้แน่ๆ แต่รู้ไหมว่าพริกไม่ได้มีดีแค่ความแซ่บนะ แต่ยังดีต่อสุขภาพของเราอีกด้วย พริกมาจากไหน พริกถูกค้นพบครั้งแรกที่อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ ตั้งแต่เมื่อราว เจ็ดพัน ปีก่อน โดยคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส หลังจากนั้นได้มีการนำพริกมาปลูก และเผยแพร่ไปทั่วยุโรป ก่อนจะแผ่ขยายไปทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นก็รู้จักและคุ้นเคยกับการปลูกพริกมานานแล้ว สายพันธุ์ของพริกในประเทศไทย มีอยู่ทั้งหมดประมาณ แปดร้อยสามสิบเอ็ด สายพันธุ์ และสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ คือ พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูเม็ดใหญ่ และพริกขี้หนูเม็ดเล็ก คุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของพริกก็คงไม่พ้นเรื่องความเผ็ด เนื่องจากในพริกมีสารแคปไซซิน คาพซิซิน ซึ่งเป็นสารที่ให้ความเผ็ดร้อนโดยสารชนิดนี้จะกระจายอยู่ในทุกส่วนของพริก ส่วนที่เผ็ดที่สุดก็คือ รกหรือไส้ของพริก ในขณะที่เปลือกและเมล็ดที่คนทั่วไปมักเข้าใจว่าเป็นส่วนที่เผ็ดที่สุด กลับมีสารนี้อยู่น้อยกว่ามาก สารแคปไซซินนี้ นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้ว ยังมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่สามารถทนความร้อนได้ดี ทำให้ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการทำให้สุก หรือตากแดดจนแห้ง ก็ยังคงความเผ็ดร้อนไว้ได้ดังเดิม การวัดค่าความเผ็ดของพริก หน่วยวัดความเผ็ดของพริกเดิมคือ สโควิล สกาวิล โดยพริกขี้หนูสวนของไทยจะมีค่าอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สโควิล ในขณะที่พริกที่ได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่า เป็นพริกเผ็ดที่สุดในโลก ซึ่งก็คือพริกฮาบาเนโร วัดค่าได้ถึง สามแสนห้าหมื่น สโควิล หรือมากกว่านั้น ยี่สิบ ข้อดีของพริกที่แซ่บซีดดีต่อสุขภาพ พริกอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆมากมาย เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หก วิตามิน ซี แมกนีเซียม โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และใยอาหาร เป็นต้น รู้ไหมว่าพริก หนึ่งร้อย กรัม จะมีวิตามินซีสูงถึง หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ มิลลิกรัมเลยทีเดียว จึงเรียกได้ว่าพริกเป็นแหล่งวิตามินชั้นดีเลยล่าหนึ่งบรรเทาความเจ็บปวด มีการสกัดเอาสารแคปไซซินในพริกให้อยู่ในรูปของครีม ขี้ผึ้ง หรือเจล ใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง เช่น ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ปวดเมื่อยตามตัว งูสวัด สารแคปไซซินในพริกจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนดอร์ฟิน สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ตามธรรมชาติ สอง พริกมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยชะลอริ้วรอยก่อนวัย สาม กระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟินอลออกมา ด้วยสารแคปไซซินในพริก สามารถช่วยให้อารมณ์ดี รู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย และมีความสุขขึ้น สี่ วิตามินซีในพริก ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายได้ ห้า ในพริกอุดมไปด้วย วิตามิน เอ วิตามินซี รวมถึงเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีสรรพคุณในการบำรุง และป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาหก ช่วยลดสารที่มากีดขวางระบบทางเดินหายใจ อันเนื่องมาจากการเป็นไข้หวัด ไซนัส หรือโรคภูมิแพ้ต่างๆ เจ็ด ช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด หรือโรคเลือดออกตามไรฟัน แปด ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เก้า ช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น เมื่อเรากินพริกจะมีน้ำมูกน้ำตาไหลออกมา นั่นเป็นเพราะรสเผ็ดและสารก่อความร้อนในพริกจะช่วยลดปริมาณน้ำมูกและสิ่งกีดขวางในทางเดินระบบหายใจ ทำให้จมูกโล่งลดอาการคัดจมูกทำให้หายใจสะดวกขึ้น สิบ บรรเทาอาการไอ ละลายเสมหะ และช่วยขับเสมหะ สิบเอ็ด วิตามินซีในพริกมีฤทธิ์ยับยั้งการสร้างไนโตรซามีน ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร และช่วยสร้างคอลลาเจน และยังมีเบต้าแคโรทีนในพริก สารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถลดอัตราการกลายพันธุ์ของเซลล์ และช่วยทำลายเซลล์มะเร็งได้ สิบสอง ควบคุมคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ให้คงที่ และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ทำให้ปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดลดลง สิบสาม ลดน้ำตาลในเลือด พริกสามารถช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลกลูโคสได้ ทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดลดลง สิบสี่ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ พริกจะช่วยลดการจับกลุ่มของเกล็ดเลือด ช่วยละลายลิ่มเลือด ทำให้เลือดไม่จับตัวเป็นก้อนจนอุดตันหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือด และหัวใจ สิบห้า ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจล้มเหลว สิบหก สารแคปไซซินในพริก ช่วยยับยั้งการหดตัวของหลอดเลือดได้ ทำให้หลอดเลือดขยายตัว และส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆได้ดีขึ้น เบต้าแคโรทีน และวิตามินซียังช่วยเพิ่มการยืดตัวของผนังหลอดเลือด ช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ลดอาการหลอดเลือดอุดตัน และหลอดเลือดตีบ สิบเจ็ด ใช้ทาเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง เช่น ไฟไหม้ น้ำร้อนลวก งูสวัดเป็นต้น ในด้านการแพทย์ได้มีการสกัดเอาสารแคปไซซินในพริกออกมาในรูปแบบครีม หรือเจน สิบแปด ป้องกันโรคโลหิตจาง ในพริกมีธาตุเหล็กอยู่ไม่น้อย อีกทั้งยังมีทองแดง ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดี รวมถึงมีกรดโฟลิก ที่ช่วยเสริมให้เซลล์เม็ดเลือดแดงแข็งแรง สิบเก้า ช่วยให้เจริญอาหาร พริกจะกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำลาย และกระตุ้นปลายประสาทให้สมองส่วนกลางรับรู้ความอยากอาหาร ยี่สิบ ช่วยลดน้ำหนัก สารเทอร์โมเจนิก ซึ่งเป็นสารก่อความร้อนในร่างกายที่อยู่ในพริก ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ดี นอกจากนี้กรดแอสคอร์บิกยังช่วยเร่งให้ร่างกายเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานได้ จึงทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น เผลอกินเผ็ดเกินไป อยากแก้เผ็ดควรทำยังไงดี หากต้องการลดความเผ็ดร้อนของพริกที่กินเข้าไปแล้วละก็ ควรเลือกกินอาหารที่มีไขมัน หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ เพราะการดื่มน้ำเปล่านั้นจะช่วยเพียงบรรเทาอาการแสบร้อนให้ลดลง แต่ความเผ็ดยังคงอยู่เหมือนเดิม ขอขอบคุณ ภาพ ไอซ์ทาร์ก สี่วิธีแก้สะอึกง่ายๆในสามนาที อาการสะอึกเป็นหนึ่งในอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แถมเวลาเกิดขึ้นแล้วเป็นอะไรที่รู้สึกน่ารำคาญมากๆวันนี้เลยมีวิธีแก้สะอึกง่ายๆในสามนาทีพร้อมกับมารู้กันว่าอาการสะอึกเกิดจากอะไร สาเหตุของอาการสะอึกเกิดจากการหดเกร็งกระบังลมโดยไม่ได้ตั้งใจเนื่องจากกระบังลมและกล้ามเนื้อช่องระหว่างซี่โครงทำงานไม่สัมพันธ์กัน หรืออาจจะมีสาเหตุอื่นๆอีกเช่น ระบบประสาทที่ควบคุมกระบังลมถูกรบกวน การขยายตัวของกระเพาะอาหารมากเกินไป การเปลี่ยนที่รวดเร็วในอุณหภูมิห้อง การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากๆปัจจัยด้านจิตใจ เช่น เครียด ตื่นเต้น กลัว วิธีแก้สะอึกง่ายๆวิธีที่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆแล้วกลั้นไว้สิบวินาที หายใจออกแล้วดื่มน้ำตามทันที วิธีที่สองเงยหน้าขึ้นแล้วกลั้นหายใจไว้สิบวินาที หายใจออกยาวๆแล้วดื่มน้ำตามทันที วิธีที่สามอมน้ำไว้ ก้มหน้า ให้คางชิดหน้าอก พยายามกลืนน้ำที่อมไว้ วิธีที่สี่หายใจเข้า กลั้นหายใจสิบวินาที กลืนน้ำลาย สามสี่ ครั้ง หายใจออกทันที สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันการสะอึก แอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การกินอาหารที่มากเกินไป เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด อาหารรสจัด อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ด้านลบ ใครที่กำลังมีปัญหากับอาการสะอึกก็ลองนำวิธีดังกล่าวไปใช้ดู หากสะอึกบ่อยๆ มีอาการเกิน สองถึงสาม วัน หรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น สะอึกแรงจนมีอาการเจ็บคอ เจ็บหน้าอกควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุต่อไป ขอขอบคุณ ข้อมูล ชาลิท่าเค หก เหตุผล ทำไมคุณถึงถ่ายบ่อยกว่าปกติ เคยสงสัยไหมว่าบางคนหลังจากกินอาหารได้ไม่นาน แล้วมีอาการอยากจะขับถ่ายทันที หรือบางคนก็ขับถ่ายง่ายเกินไป มีสาเหตุมาจากอะไร แล้วเสี่ยงเป็นโรคอะไร หรือไม่นั้น วันนี้เรามีคำตอบมาให้แล้ว ซึ่งจากการหาข้อมูลก็พบว่าสำหรับคนที่กินปุ๊บถ่ายปั๊บ อาจเกิดกับการที่ไวต่ออาหารบางชนิด เช่น น้ำส้มสายชู กาแฟ ของเผ็ด มัน หรือผลไม้บางชนิด ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละราย เมื่ออาหารดังกล่าว ตกถึงกระเพาะก็จะกระตุ้นให้เกิดกระแสประสาทวิ่งตรงไปลำไส้ใหญ่ทำให้เกิดอาการปวดท้อง และอยากจะขับถ่ายทันที นอกจากนี้ยังเสี่ยงจะเป็นโรคลำไส้แปรปรวนอีกด้วย ซึ่งอาการของลำไส้แปรปรวน ในผู้ที่ป่วยลำไส้แปรปรวนจะมีอาการไม่สบายท้อง แน่นท้องท้องอืด ท้องเฟ้อ มีแก๊สในท้องมากปวดท้องมากหลังรับประทานอาหาร และอาการจะดีขึ้นหลังการขับถ่าย ท้องผูก ท้องเสีย ท้องผูกสลับกับท้องเสีย อุจจาระแข็ง หรือนิ่มกว่าปกติ อุจจาระไม่สุด อุจจาระมีเมือกใส หรือสีขาวปนออกมา อั้นอุจจาระไม่อยู่ หรืออาจพบอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น หมดแรง ปวดหลัง กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรืออาจรู้สึกเจ็บที่อวัยวะเพศขณะมีเพศสัมพันธ์ในผู้ป่วยที่เป็นเพศหญิง เป็นต้น โดยโรคลำไส้แปรปรวนเกิดได้จากหลายสาเหตุ ทั้งความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารเอง หรือจากปัจจัยภายนอก เช่น การติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ความผิดปกติของชนิดแบคทีเรีย หรือปริมาณแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหาร และอาจเกิดจากการรับประทานอาหารบางชนิดในปริมาณมากๆก็อาจทำให้เกิดลำไส้แปรปรวนได้ รวมถึงภาวะเครียดก็อาจเป็นอีกปัจจัยที่กระตุ้นทำให้เกิดอาการลำไส้แปรปรวนมากขึ้น การดูแลรักษาเบื้องต้น ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นให้เกิดอาการ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มันจัด เช่น หนังเป็ด หนังไก่ นม ครีม เนย น้ำนม ในปริมาณมาก ควรรับประทานอาหารประเภทแป้ง และน้ำตาลในปริมาณที่พอเหมาะ และผสมผสานหลายๆหมู่อาหาร เลี่ยงการรับประทานอาหารในปริมาณมากๆ เพราะจะกระตุ้นให้มีอาการปวดท้อง และท้องเสียได้ง่าย อาหารที่มีกาก หรือเส้นใยจะช่วยให้ลำไส้บีบตัวได้ดี ซึ่งกาก หรือเส้นใยยังช่วยดูดน้ำไว้ในอุจจาระ ทำให้อุจจาระไม่แข็ง และถ่ายได้ง่ายขึ้น แต่ควรกินทีละน้อยแต่กินให้บ่อยขึ้น ควรงดดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด กาแฟ ของดอง น้ำอัดลม และยาบางชนิด ซึ่งจะทำให้มีอาการมากขึ้นด้วย ภาวะเครียดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้มีการเกร็งตัวของลำไส้เพิ่มขึ้น จึงควรผ่อนคลายทำจิตใจให้สบาย พักผ่อนทั้งร่างกายให้เพียงพอ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคนี้อีกส่วนหนึ่ง ในการรักษาทำได้โดยบรรเทาอาการของโรคลำไส้แปรปรวน เพื่อให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตได้ตามปกติมากที่สุด ในผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง รักษาได้โดยจัดการกับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรค เช่น ความเครียด การรับประทานอาหาร การใช้ชีวิต ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอาจจะต้องใช้ยาในการรักษา และแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ เนื่องจากอาการของลำไส้แปรปรวนอาจเป็นอาการเบื้องต้น ที่พบได้ในโรคร้ายแรงหลายโรค เช่น ลำไส้อักเสบเรื้อรัง มะเร็งทางเดินอาหาร ซึ่งแพทย์จะพิจารณาสืบค้นเพิ่มเติม ตามข้อบ่งชี้ต่อไป หก เหตุผลที่เป็นไปได้ว่าทำไมคุณถึงถ่ายบ่อยกว่าปกติ หนึ่ง กินผักหรือผลไม้มากเป็นพิเศษ สอง ติดเชื้อ การติดเชื้อไวรัส หรือแบคทีเรีย สามารถทำให้คุณถ่ายอุจจาระมากกว่าปกติ และทำให้ท้องเสียได้ สาม ออกกำลังกายมากขึ้น การออกกำลังกายจะไปเพิ่มการบีบตัวของกล้ามเนื้อในลำไส้ใหญ่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแพทย์มักแนะนำให้คนที่ท้องผูกออกกำลังกายมากขึ้น สี่ ลำไส้แปรปรวน เป็นโรคที่พบได้ทั่วไป ซึ่งผู้ป่วยจะรู้สึกเจ็บท้อง มีก๊าซ ปวดท้องเกร็ง และอาจขับถ่ายบ่อยครั้ง ทั้งนี้ผู้ป่วยส่วนมากจะรู้สึกปวดที่ช่องท้องในทันที และจะปวดท้องเกร็งร่วมกับมีอาการท้องผูก หรือท้องเสีย ห้า ความเครียดมีส่วนที่ส่งผลต่อบางระบบในร่างกาย ซึ่งมีบางคนพบว่าความเครียดเป็นตัวการที่ทำให้ถ่ายมากขึ้น นอกจากนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่พบว่าตัวเองถ่ายอุจจาระเหลวกว่าเดิมเมื่อรู้สึกเครียด หก ใกล้มีประจำเดือน มีผู้หญิงหลายคนที่อยู่ในช่วงใกล้มีประจำเดือนพบว่าตัวเองถ่ายเหลว หรือถ่ายบ่อยกว่าปกติ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ปกติ เพราะมันเกิดจากความผันผวนของฮอร์โมนในช่วงรอบเดือนนั่นเอง ขอขอบคุณ ข้อมูล สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สด สัญญาณอันตรายนอนไม่หลับแบบไหน ที่ควรรีบพบแพทย์วันที่ สอง ตุลาคม หกหก จุลภาค ยี่สิบสามนาฬิกาสนุก ปัญหาด้านการนอนหลับ นอนไม่ค่อยหลับ หลับยาก หลับหลับตื่นตื่นจนทำให้ตัวเองนั้นนอนหลับไม่เพียงพอ ปัญหาการนอนเหล่านี้อาจกลายมาเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพต่างๆมากมาย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในการนอนไม่หลับนั้นก็อาจจะมีจากปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล ปัญหาจากโรคประจำตัว ซึ่งหลายคนที่มีปัญหาในการนอนหลับอาจจะชินกับปัญหาในการนอนที่เกิดขึ้นจนละเลยไป เฮโล คุณหมอ มีสัญญาณมาให้ทุกคนตรวจสอบตัวเองกันว่าถึงเวลาแล้ว หรือยังที่คุณควร ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับคือใคร ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับเป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาในการนอนหลับหลายๆ ครั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับก็อาจจะเป็นแพทย์ หรือจิตแพทย์ ซึ่งจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมการฝึกอบรมเกี่ยวกับการนอนหลับ Sleep Medicine ซึ่งเป็นศาสตร์เฉพาะทางที่ศึกษาเกี่ยวกับความผิดปกติในการนอนหลับ และปัญหาในการนอนหลับ เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาในการนอนหลับ สัญญาณที่บ่งบอกว่าควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง หากคุณมีปัญหาในการนอนไม่หลับ นอนไม่หลับในตอนกลางคืน ตื่นระหว่างคืนบ่อย หรือบางคนอาจมีอาการตื่นเร็วในตอนเช้า และไม่สามารถกลับไปนอนได้อีก แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนเพลียขนาดไหนแต่ร่างกายกลับหลับไม่ลง การนอนไม่หลับเป็นครั้งคราวอาจทำให้ร่างกายคุณอ่อนล้า แต่หากมีอาการนอนไม่หลับเรื้อรังอาจจะต้องไปพบคุณหมอ ก่อนที่ร่างกายจะเกิดโรคอื่นๆตามมา ซึ่งอาการนอนไม่หลับนั้นอาจมีสาเหตุมาจากปัญหาต่างๆ เหล่านี้ลบความเครียดลบความแปรปรวนทางอารมณ์ เช่น มีความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้าลบโรคหอบหืดลบอาการปวดเรื้อรังลบภาวะหยุดหายใจขณะหลับลบรู้สึกง่วงนอนมากผิดปกติในตอนกลางวัน อาการรู้สึกง่วงนอนผิดปกติในตอนกลางวัน Excessive Daytime Sleepiness หรือ เอส เป็นอาการที่คุณจะรู้สึกง่วงนอนมากในตอนกลางวัน แม้ในตอนกลางคืนจะนอนมากขนาดไหน แต่ยังสามารถเกิดอาการง่วงได้ ซึ่งอาการง่วงนอนในตอนกลางวันนั้นอาจส่งผลทำให้คุณไม่มีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรืออาจทำให้เกิดอันตรายต่อการทำกิจกรรมบางอย่างเช่น การขับรถ การทำงานกับเครื่องจักร นอกจากนี้การง่วงในตอนกลางวันยังทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด มีอาการกรนขณะนอนหลับ การนอนกรนเสียงดังในเวลากลางคืนนั้นเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งเป็นความผิดปกติของการนอนหลับที่เป็นอันตราย ผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนั้นมักจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง บางรายอาจอันตรายจนเสียชีวิตได้ ประสบกับโรคขาอยู่ไม่สุข Restless Leg Syndrome โรคขาอยู่ไม่สุข Restless Leg Syndrome หรือ อาร์ แอล เอส เป็นโรคที่ผู้ป่วยมักจะขยับขาอยู่บ่อยๆ เพื่อบรรเทาอาการที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นที่ขา อย่างอาการปวดเมื่อย ปวดขาช่วงล่าง ซึ่งอาจทำให้คุณนอนหลับได้ยากในเวลากลางคืน ซึ่งโรคขาอยู่ไม่สุขนั้นยังมีความเกี่ยวข้องกับการขาดสารโดปามีน ดาพามีนในสมอง ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับโรคทางระบบประสาทอย่างโรคพาร์กินสันพาร์กินสันซึ่งส่งผลให้หลับได้ยากในเวลากลางคืนหากใครที่มีอาการเช่นนี้ควรรีบเข้าปรึกษากับคุณหมอทันที ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับช่วยอะไรได้บ้าง การนอนไม่หลับไม่เพียงพอนั้นมีผลต่อการทำงานของร่างกายในส่วนต่างๆ เมื่อคุณเข้ารับการปรึกษาการนอนหลับกับผู้เชี่ยวชาญ จะเริ่มต้นด้วยการวินิจฉัยถึงสาเหตุของการเกิดปัญหาในการนอนไม่หลับ ซึ่งความผิดปกติที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เจอนานมาจากปัญหาการหยุดหายใจขณะหลับ โรคขาไม่อยู่สุข เมื่อคุณไม่ได้รับการนอนที่มีประสิทธิภาพ และไม่เพียงพอ จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า เครียด และไม่มีพลังในการทำกิจกรรมระหว่างวัน การเข้าพบผู้เชี่ยวชาญนั้นจะทำให้คุณรู้สาเหตุ และรักษาได้ตรงจุด จนสามารถนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่กระทบกับการใช้ชีวิต ขอขอบคุณ ข้อมูล ชนทิชา จันวิบูลย์ หก เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับภาวะ ไขมันพอกตับจุลรัตน์เอ็นวันที่ สอง ตุลาคม หกหก จุลภาค ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีสนุก ไขมันพอกตับ คืออะไร ไขมันพอกตับคือภาวะสะสมไขมันซึ่งส่วนมากอยู่ในรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์ในเซลล์ตับ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ดื่มสุราเป็นประจำ มีรูปร่างอ้วน ขาดการออกกำลังกายเป็นประจำ อายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีที่ขาดการออกกำลังกาย หรือมีกิจกรรมประจำวันน้อยลง เป็นโรคเบาหวาน มีไขมันในเลือดสูง กินยาบางชนิดติดต่อกันเป็นเวลานาน เช่น ยาในกลุ่มสเตียรอยด์ และยาในกลุ่มที่เป็นฮอร์โมนทดแทน ความดันโลหิตสูง เนื่องจากภาวะไขมันพอกตับ เป็นภาวะที่คนอาจไม่ค่อยให้ความสนใจมากนัก และอาจไม่ทราบถึงภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้หากไม่ดูแลร่างกายให้ดี สนุกเฮลจึงรวบรวมหกข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาวะไขมันพอกตับที่หลายคนอาจไม่เคยทราบไขมันพอกตับภัยเงียบของทุกเพศทุกวัย เสี่ยงเป็นมะเร็งตับลบเสียชีวิตหกเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับภาวะไขมันพอกตับหนึ่งไขมันพอกตับพบได้ค่อนข้างบ่อยในไทยแม้จะว่าภาวะไขมันพอกตับจะยังไม่คุ้นหูของใครหลายคนแต่ที่จริงแล้วภาวะไขมันพอกตับสามารถพบได้ค่อนข้างบ่อยในกลุ่มผู้ป่วยในประเทศไทยจากสถิติพบว่าคนไทยสี่ในสิบคนมีภาวะไขมันพอกตับเลยทีเดียวสองไขมันพอกตับไม่มีอาการในระยะแรกเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันพอกตับคือในระยะแรกจะไม่ปรากฏอาการใดๆให้พอจะสังเกตได้อย่างชัดเจนดังนั้นผู้ป่วยหลายคนจึงอาจไม่ทราบว่าตัวเองกำลังเป็นโรคนี้และอาจยังคงไม่ระมัดระวังในการกินอาหารและการดำเนินชีวิตต่างๆจนกระทั่งตรวจพบในภายหลังหรืออยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงแล้วสามพบบ่อยในคนอ้วนแต่ผอมลงพุงก็เป็นได้แม้ว่าภาวะไขมันพอกตับจะพบได้บ่อยๆในคนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานและคนที่เป็นโรคอ้วนรวมถึงคนที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคเบาหวานแต่ในคนที่มีรูปร่างผอมแต่อ้วนลงพุง ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะไขมันพอกตับได้เช่นกัน สี่ น้ำตาลคือสาเหตุสำคัญของไขมันพอกตับ อาจจะคิดว่าไขมันพอกตับมาจากการกินอาหารไขมันสูงเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง ทั้งน้ำตาลและฟรุกโตสที่อยู่ในน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้สำเร็จรูป และน้ำตาลในขนมหวานต่างๆล้วนเป็นสาเหตุที่อันตรายต่อการเกิดภาวะไขมันพอกตับได้ทั้งสิ้น ห้า ตรวจภาวะไขมันพอกตับได้จากการตรวจสุขภาพทั่วไป แม้ว่าจะเป็นภาวะที่ไม่มีอาการเริ่มต้น แต่ก็สามารถตรวจหาเจอภาวะไขมันพอกตับได้ง่ายๆจากการตรวจสุขภาพทั่วไป และการตรวจสุขภาพประจำปี เช่น การตรวจจากผลเลือด การทำอัลตราซาวด์และการทำไฟโบรสแกน โดยเป็นเทคโนโลยีใช้ในการประเมินพังผืดในเนื้อตับ เพื่อดูแลสภาวะตับแข็ง และปริมาณไขมันสะสมในตับ ลดอัตราความเสี่ยงการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการเจาะตับ ไม่ต้องเจาะตับ และผู้ป่วยจะไม่เจ็บหก รักษาได้แค่ลดน้ำหนัก และลดของหวาน หากผู้ป่วยตรวจพบอาการของภาวะไขมันพอกตับได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น ยังไม่มีอาการหนักมาก สามารถรักษาได้ง่ายๆแค่เพียงลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ลดการบริโภคอาหารไขมันสูง อาหารหวาน และออกกำลังกายเป็นประจำ ไขมันพอกตับ ต้องลดไขมัน หรือคาร์โบไฮเดรต อย่างไรก็ตาม หากไม่แน่ใจว่าตัวเองเสี่ยง หรือกำลังอยู่ในภาวะไขมันพอกตับ หรือไม่ สามารถเข้ารับการตรวจสุขภาพได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน อาหารลดไขมันพอกตับ ยิ่งทานยิ่งดีต่อสุขภาพ ขอขอบคุณ ภาพ ไอซ์ทาร์ค ข้อมูล ทวิตเตอร์อาวธิดาคาน หมอผิง ลบพย ธิดาการ รุจิพัฒนากุล แพทย์วุฒิบัตรเวชศาสตร์ชะลอวัย